วันคล้ายวันเกิดคุณฟ้าพลพรเอี่ยมจิตเมตตา เช้าวันพฤหัสที่ เก้า มิถุนายน เดินทางมาที่วัดมหาวัน ท่านเจ้าอาวาส ท่านพระอาจารย์ประกอบบุญนิมนต์เกจิ สิบสอง รูป สิบสอง วัด สวดเจริญพุทธมนต์ และทำสืบชะตาซุ้มใหญ่ พร้อมถวายจตุปัจจัยไทยทาน อาหารกลางวัน ไถ่ชีวิตปล่อยโคกระบือท้องแก่ โดยซื้อจากโรงฆ่ามาหกตัว และในเจ๊งหนึ่ง สอง พร้อมลูกในท้องห้ามฆ่าเด็ดขาด วัดได้จัดชาวบ้านเลี้ยงให้อย่างดี และคุณฟ้า พร้อมพี่เอื้อและครอบครัว ร่วมถวายข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม แก่วัดมหาวันและทุกๆวัดที่มาสวด และมอบน้ำดื่มให้โรงพยาบาลแม่ทา อำเภอแม่ทา ศาลากลาง จังหวัดลำพูน ในนามมูลนิธิฟ้ากัซซัน และบ่ายๆเดินทางมาที่กัซซันขุนตาล ปล่อยปลาจากประมงจังหวัดสิบถุงใหญ่ และมอบข้าวสารพนักงานและแคดดี้ กัซซันขุนตาล สองร้อยถุง พร้อมเย็นปล่อยปลาไหลหอยขม หอยจุ๊บ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ร่วมงาน พร้อมกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ